ท่านผู้ฟังครับวันนี้เรามาพูดคุยกันครับเรื่องของการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ 76 หรือว่า UNGA 76 นะครับซึ่งในการประชุมครั้งนี้ครับมีผู้แทนไทยเข้าร่วมประชุมด้วยประสบการณ์จากการเป็นผู้แทนไทยในการประชุมในครั้งนี้และการประชุมในครั้งนี้จะมีรายละเอียดอย่างไรนะครับพูดคุยกันครับกับคุณกัญญาวีศรีกุลวงศ์นักการทูตปฏิบัติการกองการสังคมและคุณณัชชาสุวรรณมาลีนักการทูตปฏิบัติการกองกิจการเพื่อการพัฒนากรมองค์การระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศมาพูดคุยกันครับตอนนี้ทั้งสองท่านพร้อมแล้วครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับทั้งสองท่านได้เป็นผู้แทนไทยนะครับในการเข้าร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ 76 หรือว่า UNGA 76 นะครับ อยากให้เริ่มต้นที่คุณ กัญญาวีก่อนครับเป็นยังไงบ้างครับความประทับใจในการเป็นผู้แทนไทยในการประชุมในครั้งนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กัญญาวีนะคะ เป็นผู้แทนไทยในคณะกรรมการ 3 ของ UNGA ค่ะ ซึ่งดูเรื่องสังคม มนุษยธรรม แล้วก็วัฒนธรรมนะคะ โดย ในตอนนี้ขออนุญาตให้ภาพกว้างๆเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของผู้แทนไทยก่อนค่ะ โดยที่การเป็นผู้แทนไทยใน UNGA นะคะ หากจะอธิบายให้มันง่ายๆเนี่ย มันคือการไปฟังและไปพูดแทนประเทศไทยค่ะ โดยอันดับแรกนะคะ การฟังเนี่ยในที่นี้ก็คือมีตั้งแต่การฟังในที่ประชุมที่ผู้นำประเทศต่างๆ มากล่าวถ้อยแถลง จนถึงการฟังข่าวสารแล้วก็สอบถามเพื่อนๆนักการทูตจากประเทศอื่นๆนะคะ ในเรื่องที่อาจจะเป็นประเด็นในคณะกรรมการของเราค่ะ โดยที่คณะกรรมการ3เนี่ยจะมีตั้งแต่ประเด็นที่เห็นในข่าวบ่อยๆ อย่างเช่นเรื่องสิทธิสตรีนะคะ จนถึงเรื่องที่อาจจะไม่ค่อยได้ยินกัน อย่างเช่นเรื่องสิทธิของผู้ป่วยโรคหายากค่ะ ทีนี้นะคะ นอกจากการฟังแล้วก็จะมีการไปพูดค่ะ โดยที่พูดในที่นี้จะมี3บริบทหลักๆ อันดับแรกก็คือเป็นการพูดในที่ประชุม UN นะคะ ผ่านการกล่าวถ้อยแถลง เพื่อแสดงจุดยืน แล้วก็อธิบายแนวการดำเนินงานของไทยในประเด็นต่างๆค่ะ ส่วนบริบทที่2นะคะ ก็คือการพูดกับเพื่อนๆนักการทูตด้วยกันนะคะ เพื่อจะสร้างสัมพันธ์ที่ดี เพื่อที่จะ ต่อยอดการทำงานในอนาคต แล้วก็แลกเปลี่ยนข่าวสารกันค่ะ แล้วก็ในบริบทที่3ที่สำคัญมากนะคะ ก็คือการพูดกับเพื่อนร่วมงานของเราที่คณะผู้แทนถาวรไทยที่นคร newyork นะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานของเราที่กรุงเทพด้วยค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะ ก็คือการรายงานสิ่งที่เราได้เห็นหรือว่าได้ยินให้คนในทีมได้รับรู้ เพื่อที่จะใช้ประกอบการตัดสินใจเวลาที่ไทยต้องแสดงท่าทีนั่นเองค่ะ
อืมครับ
สำหรับความประทับใจในการเข้าร่วม UNGA ครั้งนี้นะคะสำหรับตัวดิฉันเองเลยก็คือสำคัญที่สุดคือการได้มีส่วนร่วมในการอภิปรายทั่วไปหรือว่า General Debate ค่ะ ซึ่งมันเป็นการประชุมที่ผู้แทนจาก 193 ประเทศเนี่ยได้มาอยู่ในห้องเดียวกันนะคะ ซึ่งสำหรับความพิเศษมากๆของการประชุม UNGA ก็คือเป็นการหารือที่มีขอบเขตประเด็นกว้างกว่ากรอบอื่นๆค่ะ โดยที่ปกติการประชุมระหว่างประเทศเนี่ยจะมี topic หรือว่ามีหัวข้อที่ค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงกว่านี้ใช่ไหมคะแต่ว่าใน UNGA ซึ่งเป็นการประชุมใหญ่ของสหประชาชาติเนี่ยก็จะมีขอบเขตที่กว้างมีประเด็นที่หลากหลายทำให้เราได้เห็นถึงประเด็นที่อยู่ในความสนใจของแต่ละประเทศได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ครับ อ๋อก็เท่ากับว่าทั้งสองท่านนี่คือเหมือนแบ่งหน้าที่ในการเข้าร่วมประชุมดูคนละด้านหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับด้านคุณกัญญาวีนี่คือดูเกี่ยวกับสังคมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืมครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งเลยดีกว่าครับกับคุณณัชชาครับคุณณัชชา ดูด้านประเด็นไหนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ณัชชาค่ะ สำหรับทางนี้ก็คือเป็นผู้แทนไทยในคณะกรรมการ2นะคะ เศรษฐกิจการเงินและการพัฒนาค่ะ
ครับ
ค่ะ สำหรับบทบาทหน้าที่ก็คล้ายๆกับของคุณกัญญาวีนะคะ ก็คือมีการติดตามการประชุมต่างๆ รายงานให้เมืองหลวงทราบ ตั้งแต่การอภิปรายทั่วไป การประชุมของคณะกรรมการ รวมถึงการเจรจาร่างข้อมติต่างๆ ก่อนจะกลายมาเป็นข้อมติสหประชาชาติ ซึ่งเป็นเอกสารผลลัพธ์หลักของ UNGA ที่ไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย แต่เป็นการสะท้อนข้อผูกพันทางนโยบายของรัฐสมาชิกค่ะ แล้วก็ความประทับใจในฐานะผู้แทนรู้สึกว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้ที่ดีค่ะ เราได้มาเห็นอีกด้านหนึ่งของงานที่เราทำที่กระทรวงการต่างประเทศ ได้เห็นว่าสหประชาชาติทำงานกันอย่างไร แล้วก็เราเห็นภาพงานของเราชัดเจนขึ้น สิ่งที่ประทับใจมากๆเลยเนี่ยก็คือโอกาสที่ได้เจอคนที่มีทักษะและประสบการณ์หลากหลาย อย่างเช่นได้ฟังนายกรัฐมนตรีของอินเดียเนี่ยกล่าวสุนทรพจน์ตรงหน้าเลย
ครับ
ได้สังเกตการทำงานของนักการทูตประเทศต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศลึกซึ้งยิ่งขึ้น แล้วก็เข้าใจงานของเรามากขึ้น รวมถึงนโยบายการต่างประเทศของไทยในกรอบสหประชาชาติด้วย คิดว่าเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากหนังสือ แล้วก็น่าสนใจมากๆค่ะ
ครับอยากจะให้คุณกัญญาวีเพิ่มเติมตรงนี้สักนิดนึงว่าการประชุม UNGA 76เนี่ยในครั้งนี้นี่มันเป็นการประชุมเกี่ยวกับอะไรและเราได้อะไรกลับมาบ้างครับ
คือว่าในการประชุม UNGA เนี่ยค่ะ มันคือการไปเจรจาข้อมติของสหประชาชาติค่ะ อันนี้คือเป็นเนื้องานหลักเลย
ครับ
ก็คือเป็นเอกสารผลลัพธ์ของการประชุมที่ไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย
อืม
อย่างที่คุณณัชชาได้กล่าวในข้างต้นนี้นะคะ
ครับ
โดยที่ ในที่ประชุม UNGA เนี่ยก็จะเป็นที่ประชุมที่นอกจากจะเจรจาแล้วเราก็จะมารับรองข้อมติกัน ซึ่งมันก็จะเป็นการสร้างมาตรฐานบรรทัดฐานแล้วก็ค่านิยมของประชาคมระหว่างประเทศค่ะว่าทิศทางของโลกต่อไปเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรค่ะ
อืมครับก็คือเหมือนเป็นเวทีโลกเนี่ยที่ได้มาเจรจาพูดคุยกันว่าแนวทางที่จะดำเนินต่อไปในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงไม่ได้มีข้อผูกพันทางกฎหมายใช่ไหมครับ
เป็นประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ ก็ไม่มีข้อผูกมัดทางกฎหมาย
อืม
แต่ทุกประเทศก็คือแสดงบทบาทท่าทีของตนเองเต็มที่เลยค่ะ
อืม ครับครับก็คือการประชุมเนี่ยที่ได้มาเจรจาพูดคุยกันแล้วก็ทุกชาติก็ให้ความสำคัญนะครับคุณณัชชาเป็นยังไงบ้างการที่ได้รับบทบาทในการไปประชุมในครั้งนี้เป็นไงฮะตื่นเต้นไหมฮะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเป็นการเดินทางไปประชุมต่างประเทศครั้งแรกในฐานะนักการทูตนะคะซึ่งจริงๆผู้แทน
ครับ
ไทยที่ไป UNGA ของปีนี้เนี่ยก็เป็นการเดินทางครั้งแรกกันทุกคนเลยค่ะ
โอ้ครับคุณกัญญาวีล่ะครับเป็นยังไงบ้างประสบการณ์ที่ได้รับมา
อันดับแรกก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้ไปเข้าร่วมการประชุมที่เป็นระดับโลกขนาดนี้นะคะ
ครับ
ค่อนข้างตื่นเต้นเหมือนกันเพราะอย่างที่คุณณัชชาได้กล่าวไปก็คือเป็นการประชุมครั้งแรกในฐานะนักการทูตที่ไปประชุมที่ต่างประเทศนะคะ
อืม ครับแล้วก็
แล้วก็จะมีความพิเศษด้วยว่าเป็นในช่วงของโควิดซึ่งที่ผ่านมาก็เดินทางไม่ได้
อา ครับ ครับแล้วเป็นยังไงฮะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมาและต้องมีการประชุม UNGA 76 พอดีนะครับความท้าทายในการเข้าร่วมประชุมเป็นยังไงบ้างครับมีปัญหาอุปสรรคต้องเตรียมตัวอะไรยังไงกันบ้างไหมครับคุณกัญญาวีครับ
ค่ะก็ขออนุญาตพูดใน2มิตินะคะก็คือในมิติของการทำงานแล้วก็มิติของการไปใช้ชีวิตประจำวันที่
ครับ
newyork นะคะ สำหรับมิติการทำงานเนี่ยก็ข้อท้าทายหลักเลยก็แน่นอนว่าเป็นการจัดการประชุมค่ะโดยที่การประชุมในปีนี้ก็จะจัดในลักษณะของไฮบริดก็คือมีทั้งการประชุม in person ที่ทุกคนไปเจอหน้ากันที่อาคารของสำนักงานของ
ครับ
UN นะคะแล้วก็การประชุมแบบออนไลน์ที่เราก็จะต้องนั่งอยู่ที่สำนักงานของตัวเองหรือว่าอยู่ที่บ้านแล้วก็เข้าประชุมนะคะ
อืม
ซึ่งด้วยความที่งานหลักอย่างหนึ่งของงานเนื้องาน UNGA เนี่ยมันคือการเจรจาร่างข้อมติในประเด็นต่างๆกันนะคะมันก็จะต้องการการพูดคุยที่ค่อนข้างเยอะแต่พอมันเป็นการประชุมออนไลน์ที่
ครับ
แต่ละคนก็จะกดไมค์พูดได้แค่ทีละคนใช่ไหมคะไม่ได้มีการไปทำความรู้จักกันนอกรอบหรือว่าได้มีปรึกษากับผู้แทนประเทศต่างๆอย่างใกล้ชิด
อืม ครับ
ก็จะทำให้ เป็นการประชุมที่ค่อนข้างมีข้อท้าทายค่ะในการเจรจาแต่ว่าก็เป็นเรื่องโชคดีด้วยเหมือนกันที่ UNGA เนี่ยเป็นการประชุมที่ค่อนข้างนานค่ะกินเวลาประมาณ 2-3 เดือนแล้วแต่คณะกรรมการ
อืม
ทำให้นอกจากการประชุมเนี่ยเรายังพอจะมีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆของสถานทูตต่างๆนะคะเพื่อที่จะได้ทำความรู้จักกันค่ะซึ่งเพื่อนๆที่ได้รู้จักจากกิจกรรมข้างนอกเหล่านี้ก็จะช่วยได้มากในการหาข่าวสารค่ะแล้วก็กลายเป็นเพื่อนเราจริงๆในขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่ที่ newyork ด้วยค่ะ ก็เลยจะสืบเนื่องต่อมาที่มิติที่2นะคะก็คือการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ
ครับ
ซึ่งการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็มีข้อท้าทายไม่ต่างจากประเทศไทยหรือว่าที่อื่นๆก็คือเราต้องใส่หน้ากากไปทำงานหรือว่าออกไปข้างนอกยังต้องหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดการจัดกิจกรรมต่างๆก็จะยังมีข้อจำกัดอยู่ค่ะเราก็ต้องคอยติดตามมาตรการด้านสาธารณสุข ของ newyork หรือว่าของพื้นที่ที่เราจะไปเนี่ยอย่างค่อนข้างจะละเอียด แล้วก็ เวลาจะไปทำกิจกรรมอะไรก็ต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษค่ะ
ครับ คุณณัชชาล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับเข้าร่วมประชุม UNGA 76 การระบาดของโควิด -19 ก็มีด้วยฮะความท้าทายในการเข้าร่วมประชุมฮะคุณณัชชาครับ
ค่ะก็จะเสริมจากส่วนที่คุณกัญญาวีได้พูดไปก่อนหน้านี้นะคะก็คืออย่างที่กล่าวไปว่าการพบปะผู้คนเนี่ยเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งของประสบการณ์การไป UNGA ในขณะเดียวกันก็เป็นการท้าทายด้วยเพราะว่าการที่เราอยู่ในสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยกระบวนการประชุมทุกอย่างก็ปรับเป็นรูปแบบไฮบริดหรือว่ากึ่งปกติกึ่งออนไลน์นะคะซึ่งส่วนที่รับผิดชอบเนี่ยก็หนักไปทางการประชุมออนไลน์ทำให้การติดต่อสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆกับเพื่อนนักการทูตชาวต่างชาติเนี่ยทำได้ยากขึ้น นอกจากนี้ในอาคารสหประชาชาติที่นคร newyork เองเนี่ยก็มีกฎระเบียบอะไรที่เปลี่ยนไปมากเหมือนกันเช่นจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมใน แต่ละห้องอย่างเคร่งครัดเลยเพื่อเว้นระยะห่างแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลามีการเช็ดทำความสะอาดที่นั่งทำความสะอาดไมโครโฟนหลังผู้พูดแต่ละท่านพูดจบนะคะแล้วก็การรับประทานอาหารในโรงอาหารเนี่ยก็ต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนด้วยซึ่งสิ่งที่น่าประทับใจท่ามกลางความท้าทายเหล่านี้ก็คือทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเพื่อแสดงถึงความพร้อมและความพยายามที่จะปรับตัวสู่ New Normal นะคะเพื่อให้การประชุม UNGA เนี่ยสามารถดำเนินไปได้สำเร็จลุล่วงแล้วก็เป็นตัวอย่างที่น่าประทับใจว่าถึงแม้เราจะมีวิกฤตอยู่ในตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้แล้วก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ
ครับนี่คือประสบการณ์ของการเป็นผู้แทนไทยในการประชุม UNGA ของทั้งสองท่านนะครับในมุมมองของทั้งสองท่านครับในฐานะที่เป็นข้าราชการรุ่นใหม่เนี่ยของกระทรวงการต่างประเทศคิดว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยจะสามารถมีส่วนร่วมในการผลักดันบทบาทไทยในสหประชาชาติได้ยังไงบ้างครับคุณณัชชาครับ
ค่ะก็เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะคะคือส่วนตัวคิดว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยมีความเป็น digital native หรือว่าเป็นกลุ่มคนที่เติบโตมากับเทคโนโลยีมีความคุ้นชินกับการติดต่อสื่อสารและการสร้างสรรค์สื่อดิจิทัลด้วยรูปแบบต่างๆอย่างดีแล้วก็มีความเป็นพลเมืองโลกหรือที่เราเรียกว่า global citizen ด้วย ก็เป็นผู้ที่มีทั้งเครื่องมือและมุมมองที่พร้อมจะเชื่อมโยงประเด็นที่ไทยให้ความสำคัญนะคะกับประเด็นที่นานาประเทศเนี่ยให้ความสำคัญด้วยอย่างเช่นในมิติของคณะกรรมการ2ด้านการพัฒนาเนี่ยเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือที่เราเรียกสั้นๆว่า SDGs เนี่ยนะคะก็ครอบคลุมประเด็นที่หลากหลายตั้งแต่การศึกษาความเท่าเทียมทางเพศไปจนถึงประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมโลกร้อนเราก็จะเห็นว่าประเด็นระดับโลกเหล่านี้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องการนะคะเสียงแล้วก็การลงมือทำของคนรุ่นใหม่โดยอาศัยเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือนะคะเช่นการสร้างการตระหนักรู้ในวงกว้างการริเริ่มโครงการเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในประเด็นที่ตนเองสนใจ ในสถานศึกษาในชุมชนหรือในสังคมของเราก็ดีเนี่ยล้วนเป็นการผลักดันบทบาทด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนของไทยในสหประชาชาติได้หมดเลยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยสหประชาชาติยังมีเวทีเพื่อรับฟังผู้แทนเยาวชน คนรุ่นใหม่โดยเฉพาะก็คือเวที ECOSOC Youth Forum นะคะ ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนเมษายน ซึ่งเยาวชนทุกคนสามารถสมัครเป็นผู้แทนเยาวชน เพื่อนำเสนอบทบาทสร้างสรรค์ของเยาวชนไทยในการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือรับมือกับความท้าทายต่างๆ เช่นวิกฤตโควิด -19 ได้ด้วยค่ะ
ครับ คุณกัญญาวีล่ะครับ
ค่ะก็ขยายความเพิ่มเติมจากคุณณัชชานะคะ ก็คืออย่างที่ทราบกันแล้วว่าเยาวชนเนี่ยมีความเป็น digital native แล้วก็มีความเป็นพลเมืองโลกผสมอยู่ใน generation เดียวนะคะ ถามว่าถ้าคนเหล่านี้อยากจะ active มากขึ้นในการช่วยผลักดันบทบาทของไทยในสหประชาชาติจะทำยังไงได้บ้างนะคะ ในที่นี้ขออนุญาตแบ่งเป็น2รูปแบบใหญ่ๆด้วยกันค่ะ รูปแบบแรกก็คือการเป็นผู้แทนของประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมการประชุมต่างๆของสหประชาชาติค่ะโดยทุกปีนะคะ กระทรวงก็มักจะมีการเปิดรับสมัครผู้แทนเยาวชนหรือว่า Youth Delegate นะคะ ให้เข้าร่วมการประชุม ซึ่งก็ปกติก็จะรวมถึงการประชุม UNGA ด้วยนะคะ ส่วนในกรอบอื่นๆก็อาจจะมีอย่างเช่น การประชุม Commission on Narcotic Drugs นะคะ เรื่องสารเสพติดค่ะ แล้วก็รูปแบบที่2นะคะ คือการไปสมัครร่วมทำงานหรือว่าร่วมทำกิจกรรมกับ UN โดยตรงเลยนะคะ ในที่นี้ก็จะขออนุญาตยกตัวอย่างค่ะ อย่างเช่น UN Volunteer ที่เปิดโอกาสให้คนต่างๆได้ไปสมัครทำกิจกรรมอาสาสมัครค่ะในประเทศต่างๆ หรือว่าแม้แต่การสมัครทำงานในสำนักงานภูมิภาค หรือแม้แต่สำนักงานใหญ่ของ UN ก็ตามค่ะ โดยที่สำหรับเยาวชนนะคะ อายุไม่เกิน 32 ปีเนี่ย ก็จะสามารถสมัครโครงการ Young Professional Program นะคะ หรือว่า YPP เพื่อที่จะไปทำงานในสำนักเลขาธิการของสหประชาชาติ แล้วก็สำนักงานภูมิภาคต่างๆได้ด้วยค่ะ ซึ่งประเทศไทยเองนะคะกำลังผลักดันนโยบายการเป็นเจนีวาแห่งเอเชีย
ครับ
ก็คือเป็นเราต้องการที่จะเป็นฮับสำหรับองค์การระหว่างประเทศ แล้วก็องค์กรระดับภูมิภาคต่างๆค่ะ โดยที่เราเองก็มีสำนักงานภูมิภาคของ ESCAP หรือว่า Economic and Social Commission for Asia and the Pacific นะคะ อยู่ที่ถนนราชดำเนินด้วย ก็จะเห็นว่าเนี่ยสำนักงานเหล่านี้มันก็มาตั้งอยู่ที่ในบ้านของเราแล้วนะคะ การที่เข้าทำงานกับองค์กรเหล่านี้ก็เป็นการเพิ่มบทบาทของไทยใน UN ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆว่าในข้อมติแล้วก็ถ้อยแถลงของผู้นำประเทศต่างๆนะคะ เทรนด์หนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนมากจากการไปประชุมมาเนี่ยก็คือมีการส่งเสริมบทบาทของเยาวชนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ดังนั้นในอนาคตเนี่ยก็น่าจะมีกิจกรรมในรูปแบบใหม่ๆให้เข้าร่วมได้อีก ก็เลยอยากจะขอเชิญชวนให้ทุกท่านที่สนใจนะคะ คอยติดตามข่าวสารทั้งในช่องทางของ UN เอง แล้วก็ช่องทางของกระทรวงการต่างประเทศนะคะ เพื่อที่เวลามีกิจกรรมต่างๆเปิดรับสมัครจะได้ไม่พลาดโอกาสกันค่ะ
ครับนี่ก็คือข้าราชการรุ่นใหม่ของกระทรวงการต่างประเทศทั้งสองท่านนะครับที่ได้มา บอกเล่าประสบการณ์การเป็นผู้แทนไทยในการเข้าร่วมการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ 76 หรือว่า UNGA 76 ครับ วันนี้ทางรายการครับ ขอขอบคุณคุณกัญญวีศรีกุลวงศ์นักการทูตปฏิบัติการกองการสังคม และคุณณัชชาสุวรรณมาลีนักการทูตปฏิบัติการกองกิจการเพื่อการพัฒนากรมองค์การระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศที่มาพูดคุยกันครับ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับกลับมาติดตามข่าวสารกันต่อนะครับมาดูเรื่องของการสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บ้างนะครับ
ครับ
หลังจากที่เราทราบกันดีครับการแพร่ระบาดของโควิด
ครับ
-19 เนี่ยก็จะต้องมีการปรับกิจกรรมกิจการอะไรต่างๆกันนะครับ ซึ่งการสวดมนต์ข้ามปีในปีนี้ครับเป็นรูปแบบออนไลน์ครับ
อืม
กระทรวงวัฒนธรรมครับโดยคุณอิทธิพลคุณปลื้มนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ออกมาบอกเหมือนกันนะครับว่าจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยทำให้มีการปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเป็นรูปแบบออนไลน์ทั้งหมดนะฮะโดยเชิญชวนพุทธศาสนิกชนเนี่ยร่วมกิจกรรมผ่านช่องทางออนไลน์ทางไหนบ้างครับ
ครับผม ครับ
เพจกรมการศาสนา
อืม
เพจของวัดต่างๆที่เข้าร่วมกิจกรรมทั่วประเทศ สำหรับส่วนกลางมีแนวทางอย่างไรครับส่วนกลางเนี่ยจะมีการจัดกิจกรรมศูนย์กลางการถ่ายทอดจัดพิธีที่วัดอรุณราชวรารามผ่านทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 และเพจกรมการศาสนาครับตั้งแต่เวลา 23:30 น.ถึง 0:15 น.
ครับ
ก็จะมีการเชื่อมสัญญาณไปยังวัดส่วนภูมิภาคด้วยจนถึงพิธีทำบุญตักบาตรรับอรุณรับศักราชใหม่ 2565
ครับ
ขณะที่องค์การศาสนาต่างๆนะฮะก็ได้มีการปรับรูปแบบกิจกรรมประกอบพิธีในรูปแบบออนไลน์ครับรวมถึงการเปิดศาสนสถานให้ประชาชนสักการะภายใต้มาตรการโควิด
ครับ
-19 อย่างเคร่งครัดช่วงปีใหม่ครับก็ได้ย้ำไปยังสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแล้วก็กรมศิลปากร ให้ควบคุมกำกับดูแลมาตรการโควิด -19 เปิดแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมรวมถึงการจัดแสดงพื้นบ้านประเพณีท้องถิ่นในช่วงเทศกาลปีใหม่ทั่วประเทศเปิดได้ครับแต่ต้องให้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์แล้วก็มาตรการสาธารณสุขของแต่ละจังหวัดเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากโควิด -19 นะครับซึ่งส่วนกลางหรือว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะมีการ
อืม
จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์นะครับผ่านเพจกรมการศาสนาและเพจของวัดทั้งสองวัดวัดอะไรครับก็วัด โพกับวัดแจ้ง
ใช่นะครับ
วัดโพคือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามแล้วก็วัดอรุณราชวรารามแต่เวลาจะต่างกัน
ครับ
วัดโพเนี่ยจะเริ่มต้นเวลา 22:30 น.
สี่ทุ่มครึ่ง
ไปถึงเที่ยงคืน 15 นะครับส่วน
อืม
วัดอรุณเนี่ยก็จะเริ่ม 5 ทุ่มครึ่ง
ครับ
23:30 น.ถึง 0:15 น.ครับ
ครับผมนะครับนอกจากนี้ครับเรื่องเกี่ยวกับการสวดมนต์นะครับข้ามปีนะครับ
ครับ
ก็ทางกรมอนามัยก็ชี้นะครับว่าการสวดมนต์ข้ามปีหรือว่าการแก้ชงหลายๆคนอาจจะต้องไปแก้ชงช่วงปีใหม่นี้นะครับจริงๆเนี่ยเป็นกิจกรรมเสี่ยงที่กรมอนามัยนะครับแนะนำว่าต้องปฏิบัติตามมาตรการโควิด
อืม
Free Setting และเคร่งครัดในเรื่องของ Universal Prevention ครับ นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่าผลสำรวจอนามัยโพลเดือนธันวาคมนี้ครับถามถึงความกังวลในการรวมกลุ่มสวดมนต์ข้ามปีนะครับตามวัดต่างๆว่าจะเป็นการเสี่ยงคลัสเตอร์ในการระบาดโควิด -19 ช่วงปีใหม่หรือไม่พบว่าร้อยละ 24.9 กังวลการระบาดจากการรวมกลุ่มในการสวดมนต์ข้ามปีครับร้อยละ 21.5 กังวลการระบาดจากการไปรวมกลุ่มทำบุญตักบาตรอย่างเช่นในวันที่ 1 มกราคมหลายๆคนน่าจะเป็นการตักบาตรเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อสำรวจพฤติกรรมการสวมหน้ากากอนามัยของประชาชนนะครับในศาสนสถานหรือว่าในวัดต่างๆนะครับพบว่าร้อยละ 87 สวมหน้ากากเสมอและถูกต้องมีร้อยละ 13 ที่สวมไม่ถูกต้องนะครับเมื่อประเมินวัดผ่านแพลตฟอร์มไทย Stop COVID Plus ร้อยละ 90 ครับผ่านเกณฑ์จึงสามารถจัดงานได้นะครับอย่างไรก็ตามการสวดมนต์ข้ามปีขอให้ทำความสะอาดจุดเสี่ยงที่อาจจะมีการใช้ร่วมกันให้ดีครับนอกจากนี้ในเรื่องของการไปไหว้พระแก้ปีชง
ครับ
เป็นกิจกรรมเสี่ยงที่ต้องปฏิบัติตามมาตรการต่างๆอย่างเคร่งครัดครับจุดเสี่ยงนะครับที่ต้องระวังเลยนะครับเวลาไปแก้ปีชงก็คือ
อืม
ปากกาถ้าท่านนำปากกาไปเองได้จะยิ่งดีนะครับหรือ ชุดของไหว้บางทีเนี่ยถ้าเป็นเตรียมมาเองอันนี้เข้าใจได้แต่บางทีเวลาเราไปทำสังฆทานตามวัดหรือว่าไปของไหว้แก้ชงที่เป็นขออนุญาตก็คือของไหว้ที่เขาจัดไว้ให้
อ๋อ ครับ ครับ
ก็จะมีการจับระหว่างมือนี้ไปมือนี้ไปมือนี้ซึ่งถ้าการแก้ไขที่ดีคือเราต้องมีสเปรย์แอลกอฮอล์ติดไว้กับตัวอันนี้จะดีมากกว่านะครับทั้งนี้ก็อยากจะให้ที่จัดงานต่างๆเนี่ยมีการ
อืม
ระบายอากาศนะครับให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกแล้วก็มีการควบคุมการเข้าออกจุดตรวจคัดกรองตรวจวัดไข้นะครับสำหรับผู้ที่จะเข้าไปแก้ชงต่างๆควรจะได้รับการฉีดวัคซีนครบ2เข็มเป็นเวลาอย่างน้อย14วันนะครับหรือมีการตรวจ ATK นะครับก่อน72ชั่วโมงด้วยเช่นเดียวกันนะครับและผู้สูงอายุกลุ่มเสี่ยงกลุ่ม7โรคต่างๆเป็นไปได้ควรจะหลีกเลี่ยงทำบุญอยู่บ้านฟังเทศน์ฟังธรรมออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ แก้ปีชง แก้ปีชงจริงๆไม่ใช่ความเชื่อของ ศาสนาพุทธหรือว่าคนไทยแก้ปีชงเนี่ยจะไปฝั่ง
ถูกต้อง
จีน
ใช่
แล้วก็แก้ปีชงเนี่ยจริงๆไม่ใช่ปีใหม่ไม่ใช่ปีใหม่ไทยต้องเป็นหลังตรุษจีน
ไม่ได้แก้ช่วงปีใหม่ ถูกต้อง
คือความเชื่อตรงนี้นี่พอดีได้ศึกษามาว่าคือการแก้ปีชงเนี่ยคือทำก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าถ้าจะทำเนี่ยต้องทำหลังตรุษจีนหลังจากปีใหม่ของจีนไปแล้วถ้าทำปีใหม่นี้ใช่ไหม
อืม อืม
หลังตรุษจีนคุณก็ต้องไปทำอีก
ใช่
ถ้าคุณเชื่อว่ามันจะทำให้ดวงคุณเปลี่ยนหรือว่าแก้ชงนะ หลังตรุษจีนหลังตรุษจีนคือฤกษ์ที่จะแก้ชง
จะมีอยู่แบบหนึ่งคุณทรงพล
สำหรับปีจีนครับ
คือถ้าผมรู้สึกว่าผมชงหนักผมแก้ทั้งปีใหม่ไทยแก้ทั้งปีใหม่จีนไปเลย
อืมมันอยู่
แต่จริงๆคือต้องทำหลังตรุษจีนไม่ทำก่อนตรุษจีนใช่ไหมฮะ
ต้องทำหลังตรุษจีนคุณทำตะกอดก็ได้แต่หลังตรุษจีนคุณก็ไปทำอีก
อืม
เพราะมันยังไม่ปีใหม่ก็เหมือนคุณจะไปทำบุญปีใหม่อ่ะมันยังไม่ปีใหม่อ่ะ
อืม
มันก็ไม่มีผลกับคุณถ้าคุณเชื่อนะว่า
ความเชื่อของตัวเอง
ความเชื่อของตัวเองว่าจะทำบุญปีใหม่แต่ถ้าเกิดปีชงเนี่ยเป็นปีของจีนดังนั้นแล้วเนี่ยปีนักษัตรหรือว่าดาวต่างๆที่จะย้ายเนี่ยถ้าท่านจะทำปีชงเนี่ยท่านต้องทำหลังตรุษจีน
อืม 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 อ่า
ท่านต้องทำหลังตรุษจีน
เหมือนถ้าเกิดท่านจะตักบาตรปีใหม่ท่านก็ต้องไปตัก1มกราคมไม่ให้ตักวันที่31ธันวาคม
อืม คือมันเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยแล้วก็มันเป็นพิธีกรรมนั่นแหละแต่ว่าวันเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็คือเราจะไปยึดติดกับเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ได้นะฮะ
ถูกต้อง อยู่ที่ตัวเราด้วย
คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือเวลาคนไปวัดเนี่ยมักจะมีการอธิษฐานขอพรอะไรต่างๆใช่ไหมครับอธิษฐานเนี่ยเราจะต้อง
อืม
เข้าใจคำจำกัดความของคำว่าอธิษฐานก่อนอธิษฐานคือไม่ใช่ว่าคิดฉันอยากจะได้อย่างนี้ฉันจะถูกรางวัลที่หนึ่งในวันนี้เอาวันนี้หวยออก
อ่า
เป็นไปได้ไหม
อืม
หรือว่าอยากจะสอบผ่านแต่คุณไม่อ่านหนังสือเลย
อืม
อันนี้ก็ไม่ได้ มันต้องมีการสร้างเหตุปัจจัยในสิ่งที่เราจะทำ อธิษฐานคือตั้งจิตอันแน่วแน่
ครับ
ที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ใช่ว่าคิดหรือว่าอยากจะให้มันเกิดโดยที่ไม่มีเหตุปัจจัยที่เราไม่ได้ทำเลย
อืม
ปีใหม่ปีนี้ต้องมองดูครับว่าสิ่งที่ผ่านมาตลอดทั้งปีเนี่ยสิ่งดีเราคงไว้
อืม
สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ถูกต้องละออกจากตัวครับ
ถูกต้อง
แล้วก็อธิษฐานครับอธิษฐานไปครับ
ครับ
อธิษฐานคือการตั้งใจแน่วแน่ที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
อืม
ให้บรรลุผล
ครับ
นะครับ แล้วก็การ
คือแรงอธิษฐานจะเป็นแรงที่เอาไว้หนุนนำเช่นอธิษฐานว่าขอให้การงานปีหน้ารุ่งเรืองแต่ถ้าเราไม่ตั้งใจทำงานก็จะรุ่งเรืองไม่ได้เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ แล้วก็เรื่องของการทำงานเดี๋ยวนี้มีการปรับแล้วก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับของราชการเนี่ยก็จะมี
อือฮึ
work from home
ครับ
นะฮะ โดยเฉพาะข้าราชการรัฐสภาเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 4 และ
อืม
4 เนี่ยจะมีการ work from home 100% 4 ถึง
ครับ
14 มกราคม เพราะเขาคาดว่าหลังจาก ปีใหม่เนี่ย
อืม
น่าจะมีเรื่องของการระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเยอะมากยิ่งขึ้น
ครับ
ข้าราชการ ทางด้านของวุฒิสภา
อืม
หรือรัฐสภาเนี่ยเขาก็จะมีการwork from home 100% เพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยก็จะเป็นการลดการ
ครับ ความแออัด
รวมตัวกันแล้วก็เป็นการช่วยภาครัฐด้วย
อืม ครับ
ว่าจะทำให้เรื่องของการระบาดของโควิด -19 น้อยลงนะฮะก็คือตรงนี้เองมาจากสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาให้ข้าราชการ work from home 100% ตั้งแต่วันที่ 4-14 มกราคมเว้นแต่ ระดับผู้บริหาร
ที่ต้องเข้าประชุม
<laughs> ผู้บริหารก็จะต้องปฏิบัติหน้าที่ตามความรับผิดชอบ แต่ก็ต้องไปเป็นตามมาตรการสาธารณสุขด้วยนะครับ
ครับ
บริษัทเอกชนเดี๋ยวนี้เนี่ยคือถ้าคุณจะไปทำงานนะคุณพฤษ เขาต้องมีการจองโต๊ะด้วยเนี่ยผมเพิ่งทราบเหมือนกัน
ผมเพิ่งทราบตอนนี้เลย
คือปกติเนี่ยเขาให้คุณไปทำงานเดี๋ยวนี้นะ
ก็โต๊ะใครโต๊ะมันอยู่แล้วปกติ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่มีโต๊ะประจำให้แล้วบางที่เนี่ยแล้วก็ให้ทำงานเนี่ยอาทิตย์ละ2วันด้วย
อืม
บริษัทก็มีความสุข happy นะเพราะว่าคุณไม่ต้องมาบริษัทแล้วก็ค่าไฟเขาก็ไม่เปลือง
อืม
แล้วก็ทำเฉพาะออนไลน์ virtual ทำที่จำเป็น
อืม อืม
คือเอาเนื้องานจริงๆ
อืม
แต่พนักงานบางทีก็ไม่ happy เหมือนกัน
เพราะว่า สถานที่พักแต่ละคนก็ไม่ได้เหมาะสำหรับการทำงานเหมือนที่ทำงาน
เข้าทำงานดีกว่าใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยงานเนี่ยตาม <laughs> ไล่บี้ไล่ทวงเนี่ยถึง5 ทุ่ม
การ work from home จะทำให้
ใช่ไหม
ขาดความเป็นส่วนตัวพอสมควรเหมือนกัน
นั่นคือวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปนะครับแต่บางคนบอกว่าไล่บี้ไล่ทวงเนี่ยถึง5 ทุ่มเนี่ยก็ยังดีบางคนเนี่ยเงียบกริบเจ้านายไม่ตามเจ้านายไม่ทวงอันนี้น่ากลัว
อืม อืม
กลัวว่าเดี๋ยวจะถูกออกเหมือนกัน
ก็หลายๆคนบอกว่าโดนบี้เรื่องงานอย่างน้อยก็ยังมีงานทำ
นะ ก็ยังดีนะดีกว่าเขาไม่เรียกหาเราเลยนะฮะมาดูเรื่องของการคุมเข้มกระเช้าปีใหม่บ้างครับ
ถูกต้อง ครับผมสำหรับในเรื่องการคุมเข้มกระเช้าปีใหม่นะครับโดยทางผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับคุณชาญกฤษเดชวิทักษ์นะครับกล่าวถึงกรณีที่นายกนะครับพลเอกประยุทธ์แสดงความห่วงใยต่อคุณภาพสินค้าและบริการในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับที่จะมีการเดินทางจับจ่ายใช้สอยกันเป็นจำนวนมากครับโดยทางนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับก็ในฐานะที่กำกับดูแลสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบ กำชับสคบเลยว่าลงพื้นที่ดูแลการจำหน่ายสินค้าช่วงปีใหม่ให้เป็นไปตามมาตรฐานไม่ให้มีการนำสินค้าเสื่อมคุณภาพหมดอายุหรือใกล้หมดอายุมาวางจำหน่ายตลอดจนให้ตรวจตรากระเช้าปีใหม่ไม่ให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบประชาชนโดยเฉพาะการนำเศษกระดาษมายัดไว้ภายในกระเช้าเพื่อให้ดูสินค้ามีจำนวนมากทั้งนี้กระเช้าปีใหม่นะครับจะต้องปิดฉลากแสดง 1. ราคา 2. วันหมดอายุ 3. ปริมาณที่บรรจุของสินค้าให้ทราบโดยชัดเจนหากผู้บริโภคไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกระเช้าปีใหม่ฉลากสินค้านะครับแจ้งเลยสายด่วนสคบที่ 1166 ครับ
ครับแหมจริงๆเอากระดาษมายัดไว้ในกระเช้าเพื่อให้สินค้ามีจำนวนมากผมก็เห็นเขาทำกันประจำแต่ว่าคือไม่ได้ว่าจะหลอกลวงผู้บริโภคนะเพียงแต่ว่าทำให้สวยงามทำให้สวยงามบางทีคนซื้อเนี่ยก็ชอบด้วยบางทีมันแฟบๆมาเหี่ยวๆมาเนี่ยมันก็
ให้มันฟู คือถ้ามันตั้งเนี่ยมัน จะราบเรียบแต่การที่เอากระดาษมารองให้เป็น45องศาเนี่ยมันจะทำให้กระเช้าดูแบบโอ้ใช่ถ่ายรูปดี
<laughs> ใช่ สวยขึ้น ครับแล้วก็มาดูต่างประเทศกันบ้างครับวัคซีนโมเดอร์นาตอนนี้นะฮะสำหรับหุ้นโมเดอร์นาเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหร่วงหนักในรอบ2ปีว่าเป็นไปได้ยังไงทำไมวัคซีนขายดีทำไม
ครับ แต่วัคซีน
เป็นไปได้ยังไงฮะปรากฏว่าโอ้โหตอนนี้วัคซีนโมเดอร์นาร่วงมากที่สุดในรอบ2ปีนะครับเพราะว่าตอนนี้มีเรื่องของยาต้านโควิด -19 ของบริษัทไฟเซอร์แล้วก็เมอร์กออกมาครับที่ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาสหรัฐด้วยครับทำให้ตอนนี้หุ้นของโมเดอร์นาของตลาดหลักทรัพย์ newyork เนี่ยร่วงมา 2.8% นะฮะพอบอกว่าโอ้โหตอนนี้โมเดอร์นาก็มีปัญหาเหมือนกันส่วน ไฟเซอร์และไบโอเทคฮะอยู่ขาลงเช่นเดียวกันฮะ
ครับผมและนี่คือรายการบันทึกสถานการณ์สำหรับในเช้าวันนี้นะครับเราสองคนคุณทรงพลชูเวศและผมพฤทธิ์แก้วพิบูลลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ